หน้าตาของคนที่จะเป็นเศรษฐีมันเป็นอย่างนี้เด็กอ่ะ ดูเหมือนกับว่านะสัปดาห์นี้หรือช่วงระยะเวลานี้ดวงชะตาของคุณดีออร่าราศีของเศรษฐีมันจับคุณนะ มีโอกาสเหลือเกิน 22 ถึง 28 หรืออาจจะเป็นช่วงเวลานี้บวกลบในช่วงเวลานี้เนี่ยดวงชะตาของคุณเนาะดูดีมีสง่าราศีหรือมีออร่าราศีจับในเรื่องของการเงินมากๆนั่นหมายความว่าทำธุรกิจทำการงานใดๆอาจจะส่งผลให้มีโอกาสทางการเงินเข้ามาแบบมั่งคั่งมากมายมหาศาลในสัปดาห์นี้ มีโอกาสมีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายมีเงินไหลเข้าบัญชีในทุกๆช่องทางนะหรือมีโอกาสมีโชคลาภในเรื่องของการเงินการทองหรือมีโอกาสว่าจะได้รายได้เสริมมีอาชีพเสริมแล้วทำให้มีโอกาสทางการเงินเข้ามาแบบท่วมท้น มีโอกาสจะได้เป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นเศรษฐี นะมีโอกาสที่จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาอย่างสม่ำเสมอและตลอดเวลาโชคดีดวงดีมีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาอย่างท่วมท้นอย่างแน่นอน ใครแล้วทำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับเงินรับทองรับความร่ำรวยเข้าสู่ชะตาชีวิตคุณนะ